สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เอ่อวันนี้ผมก็จะมาแจกเกมแดดนะครับ อ่ามันจะมีเออ อันนี้ก็จะเป็น ซี วี อาร์ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ จะประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะ เล่นมีโอแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับ ไปกันเลย เล่นและรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมพอเล่นตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเออ พาอัปเดตรถนะครับ ถ้าใครที่รู้แล้วก็ กดโหลดลิงก์ใต้คลิปก่อนเลยก็ได้นะครับ โอ้โห รถมันแรงขนาดนี้ ไม่สู้เลยนะครับ แรงขนาดนี้โอ้ อืม ก็ถือว่าแรงนะครับ รายการอัปเดตนะ กดกลับ กดอันที่สามนะครับ อันที่สาม แล้วก็ แรกเลย อัปเดตหมดแล้วนะครับ เออ แล้วเท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการอัปเดต นี่นะครับ รายการซื้อรถมันเปิดมาจะเป็นหน้าแรก แบบนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าแรก ให้กดอันที่สองแล้วก็ เลือกรถซื้อเลยนะครับ นี้นะครับ ถ้าจะ ซื้ออันนี้ก็กดข้างบน B นี่ แล้วก็กดตกลงไปแล้วก็มันจะมาเป็นรายการอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ ก็สำหรับแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อต่อ ข้างหน้านะครับ <laughs> พูด พูดไม่ค่อยชัดเจน ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาคลิปแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย